มะพร้าว ส่วนใหญ่จะโดนเจาะหมดเลยค่ะ กระรอกเยอะ
เอาที่ที่บ้านนะกระรอกมันเจ้าหมด
ใช่ค่ะ
มันกินหมด มันเอาหมดมันมันบอกว่ามาให้เลือกไว้เลย
<chuckles> มัน แล้วมันกิน มันกิน
นี่มันเจาะเป็นลูกกลมๆกลมๆงี้นะเจาะแล้วก็ลนลนลน
ใช่
มึงมาให้กูกินมึงเลยเลิกบอกมันว่าเงี้ยมันกินหมด
<chuckles> นี่ก็มีค่ะ แต่ไม่รู้มี
เนี่ย
จะได้ไหม ลอง ลองดูค่ะนะ <laughs>
เขาทำไงแก้ หรือมาต่อนะม้วง
ตอนมะม่วงค่ะ
โอ้โห
กำลังตอนอยู่
จะตอนไปไหนฮะ
ตอนเอาปลูกในที่เนี้ยค่ะ แต่ต้นนี้อร่อยนะนะ
อ่า
ต้นนี้รู้สึกจะเป็นเขียวเสวยค่ะ
ไอ้ไอ้นี่เขี้ยวจะเว้ย
ใช่ แล้วเขาต้นแม่เขาโดนปลวก
เลย
ใช่ โดนปลวกแทะ แล้วก็หักไปแล้วกิ่งใหญ่ๆค่ะ เหลืออีกหนึ่งกิ่งก็เลย
เลย
ต้องรีบ
แล้ว <laughs> เสียดายใช่ไหม
ต้องรีบไว้ ใช่ค่ะเสียดาย
นี่ก็ต่อกิ่งให้มันให้มันงอกขึ้นมาสิ ต่อจากต้นมันเนี้ยมันก็จะขึ้นไปใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ไม่เป็นไรค่ะ ยังต่อไม่เป็น ขอตอนก่อน <laughs>
อึ้งเลยเพราะว่าตอบไม่เป็น
ต่อไม่เป็น
เกษตรกรมือใหม่ <laughs>
อ้าว ไม่ใช่ บางคนเขาก็ต่อแบบต่อจากต้นต่อต่อเดิมเอาต่อเดิมแล้วก็ต่อขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็ขึ้นไปมันก็แตกนี่ขุดหลุมรอเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ <chuckles> อ๋อ อันนี้เดี๋ยวจะทำเป็นคลองไส้ไก่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าขุดเอาดินขึ้นมาทำมาปลูกหอมตรงนี้ก่อน
แล้วนี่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 ลูกห้อมมาห้อมไหนห้อมใหญ่เลย
ใช่ค่ะ หอม หอมแบ่งค่ะ
หอมแดง
หอมแบ่งต้นหอมอะค่ะ
หอมใบ เจ้า
ค่ะ
นี่ต้อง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 ว่ามันก่อนเหรอถึงจะปลูกขึ้นใช่ไหม
อ๋อ พอดี พอดีที่เราต่ำอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยปลูกแบบใส่เข่ง
กลัวน้ำมันท่วมใช่ไหม
ใช่ กลัวน้ำท่วม กลัวน้ำท่วม เอามันท่วมจริง <laughs> มันท่วมจริง
<laughs> มันท่วมจริงๆใช่ไหม
ถ้าไม่เอาขึ้นแบบนี้นี่ไม่เหลือ <laughs> ขอให้ประสบความสำเร็จในการหามะพร้าวค่ะ
ตอบไม่ จ้าขอบใจจ้า
<laughs> เชื่อว่ากระรอกจะเหลือไว้ให้เรากินบ้าง <chuckles>